การรวมพลังประชาชนที่จังหวัดน่านนะครับที่มีการรวมตัวพี่น้องประชาชนคนจังหวัดน่านออกมารวมตัวกันคัดค้านกรณีที่องค์กรพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั้นได้ไปดำเนินการนำสีมาทาบนถนนโดยรอบของเขตเมืองเก่าในจังหวัดน่านครับ ซึ่งการรวมตัวกันครั้งนี้เนี่ยนะครับโดยกลุ่มพลังประชาชนชาวน่านก็ได้เตรียมนัดหมายรวมตัวกันผ่านสื่อออนไลน์ครับเพื่อที่จะแสดงพลังต่อต้านคัดค้านโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่เขตเมืองเก่า ก็คือถนนสามสายด้วยกันนะครับก็คือถนนสายสุริยพงษ์สายผากองและก็ถนนสายเจ้าฟ้าขององค์กรพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่าหน่วยงานอพทนั่นเองนะครับที่จะใช้งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยสิบสี่ล้านบาท เนื่องจากว่าประชาชนก็เห็นนะครับว่าการดำเนินการทาสีถนนเหล่านี้เนี่ยเป็นการทำลายเอกลักษณ์และก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมของพื้นที่อีกทั้งยังทำให้เกิดการสิ้นเปลืองงบประมาณไปโดยเปล่าประโยชน์ด้วยประชาชนก็เลยมีความคิดเห็นตรงกันก็รวมตัวกันออกมาคัดค้านเรื่องดังกล่าวนี้นะครับซึ่งประชาชนกลุ่มพลังประชาชนชาวน่านเนี่ยนัดรวมตัวกันสวมเสื้อสีขาวนะครับเพื่อออกมาแสดงพลังที่บริเวณข่วงเมืองน่านในวันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพร้อมกับจะเรียกร้องให้ผู้บริหารของอพทนั้นออกมารับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเมืองน่านในครั้งนี้ด้วยครับ